ยาก
แล้วเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ดูคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวตั้งแต่อยู่ที่
ที่เราไม่อยากเจอ
กาญจนบุรี
ข้าวของมันอยู่ในรถ
ถึงปัจจุบันเนี่ย มีพัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็จะพลอยหายไปด้วย
มีวัฒนามี
เราดู YouTube ทุกทุกวัน
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
อ๋อดูอยู่ทุกวัน
เขา
YouTube
เรียนเชิญท่าน
สดนะสดนะ YouTube สด
พุทธมาประกาศชนคนใจบุญ
เราได้ YouTube สดที่มาเลเซีย
ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ได้ทำได้ประกาศทำ
แล้ว ตอนที่อยู่ที่
เราก็จะต้อง
กาญจนบุรีมันเป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ต
เออก็ดี เพราะว่ามันเป็นวงสด
เอ่อทำให้ครบอ่ะนะฮะ
วงสด เดินทางไปยังไงครับที่ว่าเดินทางไปกาญจนบุรีวัน
แบงค์ย่อยก็แล้วเราก็จะทำบุญได้ทุกจุดทุกที่
ตอนนั้นน่ะลูกชายไปส่ง
ลูกชายไปส่ง
เลย
ลูกชายไปส่ง
ก็
แล้วก็
อ๋อ
เรียนเชิญนะ
แต่แต่มามาเลเซียเรานั่งรถไฟกันมา
เรียนเชิญท่านผู้
อ๋อ
จำได้เนาะ
ใจบุญ
จำได้
เรียนเชิญคนหนุ่มคนสาว
ไปจากมาเลเซียนั่งรถไฟมา
เรียนเชิญพุทธมามากาชน
ใช่ใช่แล้วก็พอมาถึงที่นี่ลูกชายไปส่ง
ทุกรุ่น
ลูกชายไปส่ง
นะ
ตอนน้ำท่วมภาคใต้เป็นยังไงบ้างแถวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็น
ตอนนั้น
ข้าราชการพ่อค้าประชาชน
ท่วมเยอะ
และ
เราเรา
พี่น้องชาว
เราอยู่มาเลเซีย
กลับไปลงที่พัทลุง
ต่างด้าวต่างแดน
ลงพัทลุง
ที่
รถไฟ
ท่านนับถือ
รถไฟรถไฟไม่เข้าหาดใหญ่
พระพุทธศาสนาเหมือนกัน
อ่าใช่
เราก็ มาพบกันมาทำบุญร่วมกัน
อ๋อ
รถไฟไม่เข้าหาดใหญ่
อาจจะไม่ได้คุยกันนะ
อ๋อ
นะฮะ
เราต้องลงที่พัทลุง
อาจจะไม่ได้คุยกันแต่เราทำบุญ
อ๋อ
ต่อไปกัน
ร่วมกันได้
รถตู้แล้วก็รถตู้
เชิญได้เลยนะครับเดินทางมาถึงแล้วเชิญเลย
โอ้
แต่แถวแถวแถวบ้านที่มาเลเซียไม่ไม่ไม่ได้ท่วมใช่ไหมฮะ
ส่วน ด้านหน้าก็
ตัวยังได้ก็ไม่นักอะไรไม่นัก
มีข้าวเปล่า
ไม่หนักเท่าไหร่
นะฮะ เพื่อจะได้
อืม
รวบรวมปัจจัย
ก็ไปไปมามาระหว่างเมืองไทยกับมาเลเซียกับ
ตามที่ หลวงพ่อเจ้าอาวาสแกประกาศ
กรุงอ่า
ประมาณทุกเดือนน่ะทุกเดือน
ว่า จะซื้อ
ทุกอ๋อมามามาทุกเดือน
โต๊ะเก้าอี้สัก
ไปกลับทุกเดือน
เพราะว่าเขาต้องจบ
เป็นเดือน
สอง
นั่ง
พาสปอร์ต
ร้อยชุด
นั่งนั่ง
ต้องจบ
นะ
ฮะ
เขาต้องจบพาสปอร์ต
เอามาให้หนูๆน้องๆได้มีที่
อ๋อต้องมาจำพาสปอร์ต นะ
ทุกสามสิบนาทีก่อนสามสิบนาทีเขาต้องออกมา
นั่งเรียนหนังสือหนังหา
อ๋อ
จะได้ สร้างภูมิต้านทานสร้างปัญญา
แล้วอ่านั่งรถไฟมานานไหมฮะ
ให้กับเด็กเล็กๆนะที่กำลังศึกษา
กี่ชั่วโมงจากมาเลเซียมาเนี่ย
ก็หลายชั่วโมงกันนะแต่เราเรารีแลกซ์มาด้วยเพราะมัน
เล่าเรียน
โอ้
นอนอ่ะ
ได้มีโต๊ะใหม่ได้
อ๋อ
อาม
มีเก้าอี้ตัว
อามเย็นยะ Badan Besar Malaysia
ใหม่นั่ง เด็กๆเขาต้อง
ครับ
อามเย็นจาก Badan Besar Malaysia ตั้งแต่
ดีใจแหละนะฮะ เพราะงั้นก็ขอ
บางซื่อ
เรียนเชิญเลย
อภิวัฒน์กุเตบ
เดินทางมาแล้วรถลาจอดเรียบร้อย
อ๋อเหรอ
สิบนาฬิกา
แล้ว
อ๋อมันลงที่อภิวัตร
ดูนู่น
นาฬิกา
อ่าที่บางซื่อดิ
ประตูปิดแน่นไหม
สิบโมง
ไฟ
แล้วก็
โมง
เปิดทิ้งไว้หรือ
นำมาต่อที่นี่
เก้าโมงสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยมันนอนมามันเลยไม่ค่อยรู้สึก
เปล่า แง้มประตูไว้หรือเปล่าแล้วลืมปิด
ไหนจอดพวกเราก็
เช็คให้เรียบร้อย
ไปดูไปด้วยอะไรเงี้ย
ไม่อย่างนั้นนะฮะ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวญาติจะมาเยี่ยม
แล้วเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่ดูคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวตั้งแต่อยู่ที่
ญาติที่เราไม่อยากเจอ
กาญจนบุรี
ข้าวของมันอยู่ในรถ
ถึงปัจจุบันเนี่ย มีพัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้าง
ก็จะพลอยหายไปด้วย
เขามีวัฒนามี
เราดู YouTube ทุกทุกวัน
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
อ๋อดูอยู่ทุกวัน
เขา
YouTube
พัฒนา
เรียนเชิญ
สดนะสดนะ
ขึ้นเรื่อย
ท่าน
YouTube สด
พุทธมาประกาศชนคนืใจบุญ
อ ม
เราได้ YouTube สดที่มาเลเซีย
ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ๆแต่
เราดู
นะฮะ
YouTube
แต่ว่านอน
วันนี้เป็นวัน
ทุกวัน
แต่ว่า
สุดท้ายแล้ว
แต่ว่า คือเขาไลฟ์สดผ่านไปแล้วบางทีก็
ก็ขอ เรียนเชิญเจริญศรัทธา
อ๋อดูย้อนหลังเพราะว่าเวลาที่มาเลเซียมันไวกว่า
ท่านผู้ใจบุญทุกท่าน
ไว
ใช่
นะครับ
ไวกว่าหนึ่งชั่วโมง
ใช่
ท่านผู้ใจบุญทุกท่านที่เดินทางมา
เวลา ต้องเข้า
นะ
กันกันเวที เอ่อสองตุ่มนะ
ดอกไม้ธูปเทียน
ครับผม
ตุ่มเราดูสด
ทองครับอยู่ด้านใน
เดี๋ยวเราเขาขึ้น
อ๋อ
ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ
สามตุ่มเกินเรา
สดใหม่ทุกวัน
อ๋อถ้าเข้าสามทุ่มสี่ทุ่มเราดูไม่ได้แล้วเราเรา
สดใหม่ทุกวันนะฮะ
พรุ่งนี้ตอนเช้า
อืม
จาก
ตอนเช้า
ท่านผู้ใจบุญเขาเอามาถวายเพื่อเป็นการแบ่ง
หกโมงเช้าถึง ก็ยูทูบเราเลย
อืม
เบาภาระ ค่าใช้จ่าย
วันนี้ดีใจเนาะได้มาดูอีกรอบหนึ่ง
ทางวัด นะครับ
ใกล้บ้านพอดี
ใช่
อยู่จากกิโลจากนี้ไปบ้านกี่กิโลเนี่ย
แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของทางวัดนะฮะ
จากนี่ไปสาลินเดอะคาแนลกี่กิโลกิโลกว่าไหมสองสอง
เอาเรียน
ขี่มอเตอร์ไซค์
กิโลถึงไหม
เชิญ
มาเมื่อกี้นี่กับขี่มอเตอร์ไซค์มา
แวะเข้ามาได้เลยครับเวลาตอนนี้
โอ้พากันขี่มอเตอร์ไซค์มา โอ้
รถใหญ่เข้าไม่ได้
เป็นเวลาที่
อ๋อเหรอ
ให้ลูกชายมาส่ง
กำลังเหมาะ
ติดอยู่นู่น
เหมาะที่จะทำบุญ
มาไม่ได้บอกงั้นงั้นเอาเอาแม่ไป
เหมาะที่จะสร้างกุศล
จำมือใส่
อ๋อนั่งมอเตอร์ไซค์กันมา
เหมาะที่จะประกอบคุณงามความ
โอ้สุดยอดเลย ฮะ
คนเราสายลุย
ดี เหมาะที่จะเอา
สายลุยติดติด
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่อนั่งข้างหลัง
ศรัทธา มาทุ่ม
อ๋อ
ลงณ ลานบุญ
ไม่ใช่บ้านเขาเขาขี่ไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่เคยแล้วกลางคืนเขากลัวไงไอ้เรา
วัดโสภณาราม ในเทศกาล
อืม
ก็แก่แล้วด้วยแล้วก็กลัวเนาะก็
งานประจำปี
ครับ
กลัวเหมือนกันนะแต่ที่เนี่ย
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
เราเคยมาซื้อกับข้าวอยู่
ใบ
ที่นี่
หกสิบเก้า
ขับขี่ของของมาเลเซียมาของอเมริกากับที่นี่
นะฮะ โอ้ยสามหนุ่มสามมุมก็คุยกันไม่หยุด
อ๋อขับที่นี่
มาเลเซีย
เลยนะ
ฮะ
หัวชนกันแล้ว
ได้
ฮะ
ขยับห่างๆหน่อย
ขี่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้อย่างไรก็ใบ
ครับ
เอาเนี่ยเอาเรียนเชิญนะ
ขับขี่ของมาเลเซียของของ
ครับผม
ของอเมริกา
ครับ
ครับแล้วถามพี่ผู้หญิงนิดนึง
เดินทางมาถึงแล้วดอกไม้สดๆสวยๆนะ
ตั้งแต่ดูวันนั้นมาวิวัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างฮะ
สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันทุกวันเลย
เนาะพัฒนา เรื่อยๆเนาะ
น้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหม
นะครับ มา
ใช่แล้วก็มี เอฟ ซีอะไรก็เยอะขึ้นแล้วก็
หน้าหยิบหน้าจับหน้าต้องหน้านำไปกราบไปไหว้
อะไรอะไรก็ที่ว่าตามมาเยอะแยะกลายเป็นแบบว่าโอ้โหตอนนี้เต็มไปหมดเลยเนาะ
ไปอธิษฐานขอพร
ครับผม
ดีใจด้วยจริงๆและรักอะเนาะ
ต่อองค์หลวงพ่อโต
อืม
เนาะน่ารัก
ในวิหาร
ครับว่ายังเป็นกำลังใจให้น้องไหม
เป็นกำลังใจให้ค่ะมีอะไรเกิดขึ้นยังไงก็คือแบบแหมเรานะ
อ๋อ
เราต้องเข้มแข็งและอีกอย่างมันต้อง
วันนั้นร้องไห้ร้องน้องที่วัดไผ่ลงมาน้องร้องไห้เป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้ด้วยเหมือนกัน
ร้องไห้ด้วย
เนงกระบา
โอ
คือ
้
อย่างไรก็
ด้วยความที่เขาเป็นเด็กใช่ไหม
นั่นนะ
ใครทำ
เขาเป็นเด็ก
อย่างไรก็สงสาร
กระเป๋าสตางค์ตกหาย
น้องเขานะเขาเป็นเด็ก
ในกระเป๋า
กันเวทีสองสามล็อกต่อวัน
มีสตางค์อยู่ด้วย
ใช่
อืม
อ๋องานเยอะไป
เนี่ย
อ๋อ
งานเยอะไปเขาบอก
ตรงนี้
เออ
งานเยอะไป
นะฮะ
เพราะ
นิดนึง
ด้านหน้า
เพราะขึ้นเวที
วิหารหลวงพ่อโตเนี่ย
ประมาณสามชั่วโมง
ในกระเป๋ามีสตางค์
คอนเสิร์ตนะ
ฮะ
ด้วยนะฮะมารับได้
ปะปะปนรายวัน
แต่น้อง
มารับ
อ๋อ
ต้นข้าวเขาสิบสามขวบนะแล้วคุณเท่าไหร่
ได้ที่กองบริการนะครับ
โอ้อย่างไรก็อย่างไรก็
จะเป็นของใครก็แล้วแต่เดี๋ยวมาทายก่อนว่ากระเป๋าสีอะไร
เก เกอายุน้อยเกอายุมาไม่เท่ากันนะ
ครับผม
ทายถูกเอาไปเลยนะฮะ
เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เออว่า
ฮะฮะ
เอียเก
กระเป๋าที่หายเนี่ยสีอะไร
เกอายุน้อยเขาขึ้นเวทีสามสี่ล็อกต่อวันได้
เท่านั้นแหละ ในกระเป๋ามีสตางค์ด้วย
เข้าใจ
ไม่ใช่
นะ
แล้วเข้าใจเขาทุกอย่างเรารู้หมด
มีสตางค์เป็นพันเลยมั้งเนี่ยนะครับ
เพราะเราก็คน บ้านๆแต่เรารู้จัก
บอก
ครับ
มารับ
บอก
เขาดีมากอดทน
ได้ที่กอง
วงของ
มากน้อง
บริการ
ผมนะเวลา
น่ารัก
เนาะ
เวลามี
เดี๋ยวจะไม่มีตังค์ใช้บัตรเอทีเอ็มบัตรอะไร
มีคอนเสิร์ตใหญ่นะ
ครับ
ต่อมีอะไรก็มีอยู่ในกระเป๋าแต่ว่า
เราเราซ้อม ทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์
ไม่มีบัตรประชาชน
อ๋อ
ทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์ซ้อมนะ
เราก็เลยไม่รู้ว่า เอ่อจะจะเรียกตัวได้ยังไง
ซ้อมไม่ไม่ขึ้นเวทีนะ ขึ้นเวทีหนึ่งชั่วโมง
ถ้ามีบัตรประชาชนเราก็ยังเรียกชื่อได้เนาะ
เราซ้อมสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
แต่นี่
ไม่เหมือน
ไม่มีบัตรประชาชนนะครับ
ขึ้นเวทีหนึ่งชั่วโมง เหนื่อย
แต่เป็นกระเป๋า
เหนื่อยบอกเหนื่อยว่าเป็นห่วง
อุ้ย
ฮะ
เป็นห่วงมากกลัวน้องจะ
กระเป๋าในนั้นมีบัตรเอทีเอ็มด้วย
อืมเป็นห่วงน้อง
เป็นห่วงจริงๆเพราะว่าเขาอายุยังน้อยแล้วเขาก็
แล้วมีบัตรอะไรอีกก็ไม่รู้ล่ะนะฮะ
หลายๆอย่าง
อ๋อ
เรียน
ถ้าเกิด
ทางหน้าเนี่ยนะ
ด้วย
เขาเกิดเวทีทุกๆวัน
ครับหน้าวิหารเนี่ยใครทำหล่น
วันครั้งเดียวโอเคนี่
ใครทำหล่นแล้วมา
สองสามเวทีต่อวันนะ
มาพบผมได้ตรงนี้เดี๋ยวนี้
อืม
เยอะเยอะไป
เลย นะ
ไม่อยากให้น้องอ่า <laughs> อยากให้น้องรักษาเอ่ออยากไม่อยาก
มาพบผมได้เดี๋ยว
รักษาสุขภาพ
น้องรับงานเยอะ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ชาญไว้ดีกว่า
อยากรักษาสุขภาพ
รักษาสุขภาพ
อ่ะ ท่านผู้ใหญ่
นะนะ
หนักเขาทำงานหนักมากสงสารเนาะ
อ่า
ท่านผู้ใหญ่
อืม
แล้วถ้าเจอปัญหาเยอะๆนี่ไม่ต้องไปอะไรเนาะเพราะว่า
วางกล้วยก่อน หันมาทางนี้ เอากล้วยใส่ปากก่อนไหม
ครับพี่
เขาเข้าใจเขาชอบนะเขาชอบเขาชอบร้องเพลง
อย่า อย่าเพิ่งให้เขาเห็น
เข้ม
อย่างไร
เดี๋ยวให้เขา
อืม
เขา
ทายก่อนกระเป๋าสีอะไร
เขามากันซ้อม
ถ้าเขาทายไม่ถูกก็ไม่ใช่
กันซ้อมเขาคิดว่าเขาซ้อม เวลาเกิดเวทีก็ซ้อมซ้อม
นะฮะ แต่เขาทายถูกก็ให้เขาไป
ไม่ใช่นะ
อืม
เข้าใจเขาพูดไหม
มีเงินด้วย
ใช่ไม่ใช่
เข้าใจ
มีเงินอยู่หลายอยู่นะฮะ
อ่า จับใจความพอจับใจความได้อยู่จะเพราะว่าพี่เขาไม่อยากจะให้น้องอ่ารับงานเยอะอะไรเงี้ย
ของเราเลย
ใช่
ใช่
เอออยากจะให้รับมางานอะไรเงี้ย
ใจหายเลยกำลังทำบุญหรือเปล่า
งานทุกๆวัน หนึ่งเวที
อืมพอดี
กำลังทำบุญอยู่
พอดี
โอเค
อ่าหนึ่งเวทีหนึ่งวันพอดีอะไรเงี้ย
เออ แล้วบัตรบัตรประชาชนมีไหม
สองเวทีต่อวันนะสามเวที
ฮะ
อยู่ในนี้มีป่ะ
โอ
เหนื่อย
เยอะไปเยอะไป
<laughs> อ่า
เยอะเกิน
มีบัตร เอ ที เอ็ม
อ่า
ใช่
เขาเจอปัญหาอะไรนี่โอ้โหเจ็บข้างในลึกๆนะเหมือนกับแบบว่าเรา
เอา
อินเขาเราอินจริงๆเนาะเรารักเขาเนาะ
อืมครับ
เออทั้งทีมงานก็น่ารักทุกคนนะ
ทำบุญเลยบุญช่วย
ญาติพี่น้องที่ทีมงานทั้ง
นะ อ่า
คนไลฟ์อะไรด้วย
กันกันป้อมป้อมซ้อมดนตรียุคเล่นคนเดียวก็ป้อมเล่น
ที่ว่า ยูทูบเบอร์ของเราเนาะน่า
เออเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงต่อวัน
หล่นตรงเนี้ย
คนเราก็ให้กำลัง
อืม
คนเดียว
แล้วเขาหยิบ
ใจเนาะ
ครับ
มา
เวลา
คือให้ความสุขอะ
เชื่อกันเป็นวงโอเคซ้อมจริงๆ
ให้ความสุขกับกับคน
เวลาคนเดียวต้องซ้อมด้วย
อืม
เรา
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ต้องเขาคิดว่าเขาซ้อม
เดี๋ยวถ้า
ครับ
ทุกวันเกิดเวที
มีใครมาหาอีกแสดงว่ามันต้อง
ไม่ใช่ซ้อมนะ
พี่อยู่ไหนคะ
มีตัวปลอมอยู่
เขาทำงาน
อ๋อ
คนหนึ่ง
เกิด
ฮะอยู่
นะ
เวที
กรุงเทพกรุงเทพอ๋อค่ะ
บนเวทีกับซ้อม ลองเฉยๆไม่เหมือน้
โอ หันมาด้านหน้าวิหาร
แล้วอ๋อน้องเฉยๆไม่เมื่อย
ไม่เหมือน
พี่น้องมากันแน่นเลยนะฮะ
ครับพี่ เอาเอาก็ฝากเป็นกำลังใจ
เข้าใจนะนี่
เอาครับ
ให้น้องต้นข้าวเนาะแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับพี่เอาขอบพระคุณมากๆครับผม
รีบๆทำบุญ เดี๋ยวจะได้ไปอุดหนุนแม่ค้า นะเพราะแม่ค้าพ่อค้าก็
อ่ะ
ไว้
มาทำบุญไว้ก็เยอะนะ
วันนี้ เก้าอี้เก้าอี้ไม่มีเนาะ
จะได้ไปอุดหนุนกัน
อ่ะโอเค
แล้วก็
ตามสบายครับ
พอดี ค่ะค่ะ
เมื่อ
ฮะ
พอดีเขาให้มานั่งตรงนี้พอดีเราก็
ทำบุญเสร็จแล้วอุดหนุน
อ๋อ
ไม่รู้
แม่ค้า
แต่
ว่า
แล้ว
มุมมุมสวยนะมุมสวย
อ่ะสวยไหม
เดี๋ยว
แต่ว่า
เราหาความบันเทิง
อืมลำโพงมันอาจจะแรงนิดนึง
จากการชมภาพยนตร์
อ๋อแล้วเรายืนตรงไหน
ลำโพงเนี่ย
นะ
ใช่
ภาพยนตร์กลางแปลง
เราอยู่ตรงไหน
เวทเมทเขาออกมาเยอะ
ของดีบางปิ้งขวัญใจพ่อหลวง
เราเคย ตอนที่กาญจนบุรีเราอยู่กลางๆนะกลาง
แล้วก็ น้องต้นข้าว
ต้องต้อง ประมาณเนี้ย
ๆอย่างไรก็อย่างไรก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาชอบ
ประมาณเนี้ย
จะมาเปิดทำการแสดงวันนี้นะฮะ
ปอม ปอมนะดนตรีก็ไม่ไหวนะ
แดนเซอร์มา
เออ
ดังมาก
มาแต่หัววันเลยนะฮะ
แล้วนี้เราจะไปอยู่ตรงไหนอะแล้วก็ไกลเราก็ไม่เห็น
ขอให้สนุกครับ
ไม่ใช่
สนุกปิดท้ายงาน
นั่งตัวนี้ Abang abang เดินไปเดินมาไม่มีปัญหา
เทศกาลงาน ประจำปีนมัสการหลวงพ่อโต
ผมเดินไปเดินมา
นะฮะ
อ่า
นมัสการหลวงพ่อโต
ไม่มีปัญหา
อ่า
นมัสการ
กิน
โอเค
หลวงพ่อเฮง
ข้าวยัง
อ่าเรียบร้อยเลยครับพี่
นมัสการหลวงพ่อสง่า
อ่าตามสบายเลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาถวาย